สวัสดีครับ พบกับผมเชฟเจนะครับผมในช่วง Easy and Tasty อะไรง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะครับผม วันนี้เราจะมาทำเมนูแซนด์วิชสาหร่ายสไตล์เกาหลีกันนะครับผมโดยเราจะใช้นะครับน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นของ KEWPIE นะครับผมแล้วก็มายองเนสไมไทยนะครับผม mix ในหนึ่งเมนูนี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราจะไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทอดไข่ดาวกันก่อนนะครับ มันจะมันจะให้เรียบร้อยครับสำหรับไข่ดาวนะเดี๋ยวเราจะมาผสมทูน่านะครับ ทูน่าที่เราใช้เป็นทูน่าในน้ำมันนะครับ ผสมกับตัวน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น KEWPIE นะครับ ทูน่าเราใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น KEWPIE นะครับ เราจะใส่น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น KEWPIE ลงไปถึงสองช้อนโต๊ะนะครับโดยประมาณ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้เนื้อทูน่าที่ผสมกับตัวน้ำสลัดงาคั่วแล้วจะมีรสชาติหอมงาคั่วนะครับผมสำหรับทำไส้แซนด์วิชนะครับ โอเคครับผมพักไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาหั่นสาหร่ายแบบ ประมาณครึ่งหนึ่งของสาหร่ายนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะปูแรปก่อนนะครับ เราพักสาหร่ายไว้ ปูแรปนะครับ แล้วก็นำสาหร่ายที่เราผ่านะครับ มาวางไว้นะครับ เราก็จะ นำข้าวลงไป เกลี่ยนะครับ ตรงนี้ เป็นข้าวญี่ปุ่นหรือข้าวไทยก็ได้แต่ว่าจริงๆเป็นข้าวญี่ปุ่นก็จะดีกว่านะครับ ปริมาณนะครับก็คือประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไข่ที่เราเตรียมไว้วางชีสลงไปนะครับนำทูน่านะครับที่เราผสมกับตัวน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นของเราลงไปเรียบร้อยนะครับ มาโปะบนชีสนะครับ และตัวช่วยเพิ่มความหวานมันนะครับ จะบีบลงไป top บนทูน่านะครับ บีบเป็นเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใส่เยอะใส่น้อยนี่คือตามชอบได้เลยนะครับก็จะโรยด้วยไข่กุ้งเล็กน้อยนะครับ เพื่อความกรุบกรอบ เมนูนี้ก็ต้องมีผักด้วยนะครับ เราก็จะใส่ผักใบลงไปนะครับ ผักก็จะมี oak red oak นะครับ แล้วก็มีมะเขือเทศด้วย เมนูนี้จะเปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นปูอัดก็ได้นะครับ หรือเป็นแฮม เมนูนี้สามารถทำทานได้ตอนเช้าก็ได้สำหรับให้ลูกไปทานที่โรงเรียนก็ได้นะครับ หรือว่าทำเป็นอาหารกลางวันก็ได้นะครับ ต่อไปเราจะพับทั้งหมดให้ผสมกันนะครับ เราก็จะนำข้าวนะครับมาโปะกับตัวไข่นะครับ แบบนี้กดให้แน่นๆนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะพับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทับไปกับตัวมายองเนสที่เป็นทูน่านะครับ ก็จะหนาๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะพับกลับมานะครับ หาตัวผักนะครับ ผมก็จะได้แบบนี้นะครับ เราก็จะห่อแรปนะครับ แล้วเราก็จะผ่าตรงกลางนะครับ เราก็จะได้ดูแซนด์วิชสไตล์เกาหลีแบบนี้เลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูแซนด์วิชสาหร่ายสไตล์เกาหลีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะครับ เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ สามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะครับผมก็ฝากเมนูนี้ด้วยนะครับผมต่อไปก็ฝากติดตามกด subscribe แล้วก็กด กระดิ่งสำหรับช่อง YouTube KEWPIE Thailand ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ